นายกรัฐมนตรีพาคณะรัฐมนตรีขึ้น เฮลิคอปเตอร์เพื่อตรวจสอบจุดผ่อนปรนทางการค้าที่ด่านเจดีย์3องค์และตรวจการค้าชายแดนซึ่งมีการเพิ่มกำลังเปิด 20 จุดรองรับช่วยเหลือด้านมนุษยธรรม จากสถานการณ์สู้รบเมียนมาพอร้อมกับการไปกราบหลวงพ่ออุตตมะและชมวิวพระอาทิตย์ตกสะพานมอญยามเย็นเป็นส่วนหนึ่งของการตรวจสอบสถานการณ์ทางการค้าและความมั่นคงในพื้นที่จากนั้นในการประชุมนายกรัฐมนตรีกับคณะรัฐมนตรีได้รับรายงานการท่องเที่ยวที่มีนักท่องเที่ยวชาวรัสเซียมากขึ้นและการประชุมกับตำรวจตระเวนชายแดนเพื่อหารือเรื่องการชี้จุดเกิดเหตุระเบิดจากเมียนมาโดยยืนยันว่าคนไทยไม่ได้รับผลกระทบจากเหตุการณ์ดังกล่าว นายกรัฐมนตรีต่อไปได้กราบสักการะพระสยามเทวาธิราชและสนทนากับเจ้าอาวาสวัดวังวิการามเกี่ยวกับการช่วยเหลือชาวชุมชนชาวมอญและการพัฒนาท่องเที่ยวในพื้นที่ซึ่งมีการจับมือกันในการสอนภาษาและการสนับสนุนในด้านต่างๆรวมถึงการสร้างถนนเพื่อเปิดโอกาสให้มีการเข้ามาท่องเที่ยวในอำเภอสังขละบุรีจากนั้นเดินทางไปยังสะพานมอญเพื่อหารือถึงการพัฒนาแหล่งท่องเที่ยวและชมความสวยงามของพื้นที่สุดท้ายก็เดินชมทัศนียภาพและความสวยงามที่บริเวณสะพานมอญและเยี่ยมชมการแสดงระบำกะเหรี่ยง โดยได้รับการต้อนรับจากชาวบ้านอย่างเอิบเอี่ยมและสร้างความประทับใจให้กับนายกรัฐมนตรีและคณะ ในท้ายที่สุดหลังจากทั้งหมดเสร็จสิ้นนายกรัฐมนตรีและคณะก็เดินทางกลับมาพักค้างคืนที่เมืองกาญจนบุรีเป็นส่วนหนึ่งของทัวร์4จังหวัดบุรีในรถอันผาดสีดำทะเบียนกจ8888 กาญจนบุรีเพื่อพักผ่อนหลังจากวันท่องเที่ยวที่อุตมานุสรณ์และสะพานมอญ